ทองลูกที่สามชิดชนพงศ์มหิดลศาลยาลูกที่สี่สุปรียะ
วายุพักลูกที่สอง
บาลีสวิงวิ่งลูกที่ห้าสุภเก้าโรงเรียนเนรุ
หกยี่ห้า
ลูกที่สี่ลูกที่หกสุภวิทย์เพลงคิมสวิงวิ่งและลูกที่เจ็ดอลงกร
สองห้าเจ็ด
รายการที่หนึ่งสองแปดชุดที่สี่ลูกที่สองกิตพัฒน์ไมค์เฮาส์สวิงวิ่งลูกที่สามสุทธิกิจพระแม่วารีสาทรลูกที่สี่ภูเมศมหิดลศาลยาลูกที่ห้าสุรนุช ยู พี ดี สวิมมิ่งคลับลูกที่หก แทนคุณสาธิตเกษตรกำแพงแสนและลูกที่เจ็ดธนพลเทพสำริดวิทยา
สิบเก้าจุดเก้า
ต่อไปรายการที่หนึ่งสองเก้าจุด
เข้าที่สองสิบเก้าจุดเก้าที่สอง
ยี่สิบห้าเมตรชายรุ่นอายุสิบสี่ปีชุดที่หนึ่ง ลูกที่หนึ่งพัชพัฒน์วังนันทอุทยาลูกที่ ยู พี ดี สวิมมิ่งคลับลูกที่สี่สุภโชคเทพสำริดวิทยาลูกที่ห้าวิศรุเทพสำริดวิทยาและลูกที่หกพักขภพสุคนทายศาสตร์ด้านเท้า
เมื่อกี้เข้าที่เท่าไหร่ ไม่นี้สิบสี่ปีแล้ว